สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Entrepreneur Inspiration TV นะครับ รายการทีวีที่จะปลุกแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการไทยนะครับ ไปไกลระดับโลก โดยที่ไร้แรงต้านนะครับ ผมพอณัฐสิทธิ์วาจาสิทธิสินนะครับ ก็เป็น Business Info Strategist นะครับ แล้วก็ Mentor ให้กับชุมชนที่มีชื่อว่า Wealth Dynamics Thailand นะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงพิเศษนะครับ ที่เราจะมาสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จกันนะครับ แล้วก็เป็นคนเก่ง เพื่อที่ผมเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรนะ หาต้นแบบนะครับ เพื่อให้คนในชุมชนนะครับ หรือผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยได้เรียนรู้กันว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยทำอย่างไร และผมบอกได้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องยากคุณก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมา เขาเรียกว่าแนะนำให้รู้จักนะครับผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็โชคดีมากๆเลยคือตัวผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้เป็นเพื่อนกับ ผู้ชายคนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะครับ โดยที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยผมบอกเลยหาตัวจับยากหาตัวจับได้ยากมากเพราะตัวเขาลื่นเป็นปลาไหลนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขอให้ทุกท่านรู้จักกับคุณจักรพงศ์ครับผมเชิญเจ้า
ครับ สวัสดีครับ ผมจักรพงศ์นะครับ จากบริษัท 4 Plus Consulting นะครับ ก็ผมแนะนำตัวสั้นๆแล้วกันนะครับ เราเองก็เป็นบริษัทที่ให้ consult ให้คำปรึกษานะครับ ในธุรกิจที่เขาเรียกว่าเราเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลนะครับของธุรกิจลูกค้านะครับ เราทำให้เรามีระบบซอฟต์แวร์ที่ไปดึงข้อมูลในธุรกิจเนี่ยแล้วทำให้ลูกค้าเองเนี่ยเขาสามารถรู้ว่าธุรกิจเขาสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง และมีแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ที่เมื่อกี้ผมบอกหาตัวจับยากเนี่ยก็เพราะว่าบริษัทของคุณจักรเนี่ยติด top นะครับบริษัทในประเทศไทยที่ทำธุรกิจ solution ที่เกี่ยวกับ Business Intelligence นะครับเหมือนที่คุณจักรบอกไปว่าช่วย forecast นะครับว่าอนาคตข้างหน้าของธุรกิจเนี่ยจะเป็นอย่างไรจาก
ใช่ครับ
Data ที่มีอยู่ในบริษัทนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วที่ผมบอกว่าหาตัวจับยากเพราะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยในเมืองไทยมีน้อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นมือแรกๆมือต้นๆนะครับที่เข้าไปดีลกับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็บริษัทอสังหาริมทรัพย์นะวันนี้เดี๋ยวถ้างั้นช่วยแนะนำต่อได้ไหมครับว่าธุรกิจเนี่ยทำมากี่ปีอะไรเป็นยังไงแล้วกลุ่มลูกค้าเป็นใครบ้าง
ครับ ใช่ โอเค ก็จริงๆต้องบอกว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยใน field ธุรกิจนี้ประมาณ 15 ปีนะครับ แล้วก็ ทีมงานปัจจุบันของผมเนี่ยมีประมาณ 60 ท่านนะครับ ก็background เราก็จะเป็นทีมที่เป็น base ของ IT นะครับ แล้วก็ solution ที่เราทำวันนี้หลักๆ ง่ายที่สุดเลยหัวใจของมันก็คือวันนี้ในธุรกิจเราเนี่ยมันมีข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่คุณมีเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เอามาใช้เนี่ยมันก็เหมือนขยะ ดีๆนี่เองนะครับ
อืม ถ้าเป็นภาษาผมผมจะเรียกว่านั่งทับทอง
นั่งทับทองก็ได้นะครับหน้าที่เราคือเราเปลี่ยนขยะเหล่านี้ให้มันเป็นทองคำ
อืม
นะครับ
แล้วหน้าที่ที่คุณจักรเนี่ยดูแลในบริษัทของตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคุณจักรดูแลหน้าที่อะไรครับ
ผมจะดูแลในส่วนของการขายนะครับแล้วก็การติดต่อลูกค้าแล้วก็รวมถึง
อืม
business development ต่างๆกลยุทธ์ต่างๆของธุรกิจของบริษัท
ก็เรียกว่าเป็นด่านแรกที่จะต้องไปเจอลูกค้า
เป็นหน้าด่าน เป็นหน้าด่านเลยครับ
เป็นด่านแรก
มาปุ๊บเจอผมก่อนเลยครับ
อืมโอเคแล้วก็หลังจากที่เรามีการได้ให้ผมมีโอกาสได้ให้คุณจักรนะทำแบบทดสอบ Wealth Dynamic Test นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจักรเป็นโปรไฟล์ที่เราเรียกว่า Deal Maker นะครับ Deal Maker คืออะไรก็คือเป็นคนที่คอยประสานนะครับคอยจับคนมาเจรจาต่อรองนะพอคุณจักรเนี่ยได้รู้ว่าโปรไฟล์ตัวเองเป็น Deal Maker เห็นกราฟแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ มองเห็นอะไรในอดีตบ้างไหมครับว่าเราได้ใช้โปรไฟล์ของตัวเองยังไง
ครับโอเค ต้องบอกว่าคือแบบทดสอบเนี้ยดีมากๆนะครับคือครั้งแรกที่ผมทำพอเห็นเขาเรียกว่า result ออกมาปุ๊บเนี่ยคือมันรู้สึกว่าเฮ้ย <coughs> มันใช่เลยคือเราถามตัวเองตลอดว่าวันเนี้ยในชีวิตเราเราถนัดอะไร เราชอบอะไรถามเองตัวเองตลอดเวลามาหลายปีแล้วก็พอมันได้ค้นหาค้นพบตัวเองแล้วรู้ว่าเรามีความถนัดเรื่องนี้เรามี talent ในเรื่องแบบนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวตนเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะไปสื่อสารหรือไปประชาสัมพันธ์กับคนภายนอกว่าเราเป็นคนที่
อืม
มี personality แบบเนี้ยแล้วเป็นคนที่เป็น
อืม
type แบบนี้นะ
อ่ะแต่ก็ทำธุรกิจมานานเราก็สามารถขายได้ใช่ไหมบริษัทก็ยิ่งใหญ่ใหญ่โตทำไมมันการที่แบบได้ confirm ว่าตัวเองเป็นโปรไฟล์ deal maker มันช่วยยังไงครับการ confirm
คือผมมองว่ามันทำให้เราโฟกัสมากกว่าคือก่อนหน้านี้ทุกคนผมเชื่อว่า <coughs> มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาหมดแล้วครับมันต้องทำหลายๆอย่างในการเป็นเจ้าของธุรกิจมันต้องทำทุก area แต่พอเรารู้ว่าเรามีจุดแข็งตรงไหนเนี่ยเราจะโฟกัสได้ถูกจุดเราจะรู้ว่าเวลาเราจะต่อยใครเนี่ยหมัดเราหนักเนี่ยหมัดไหนหนัก
อืม อืม
เวลายิงยังไงให้เข้าเป้า
ดูฟังพูดแล้วไม่ค่อยน่าคบนะมาถึงจะต่อยเลยนะครับ <laughs> ก็มันก็เป็นคล้ายๆกับผมนะผมก็ทุกท่านอย่างที่ทุกท่านรู้ก็ผมโปรไฟล์เป็น star นะ
ครับ
ก็ confirm เหมือนกันว่าเออสิ่งที่ผมทำได้ดีคือยืนต่อหน้าผู้คนได้นั่นได้ present ลูกค้าก็คือ
ครับ
ผมกับคุณจักรก็เหมือนกันนะก็คืออยู่ด่านหน้าเจอลูกค้าก่อน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ถือว่าแบบดีมากๆเลยได้รู้โปรไฟล์ตัวเอง
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมันได้ link back อะไรกลับไปในอดีตไหมครับว่าเอ้ยมันเลยทำให้เห็นภาพว่าอ๋อที่เราเคยสำเร็จมาในอดีตมันเป็นเพราะว่าเราใช้เรื่องนี้ครับ
โอเค ครับก็จริงๆต้องบอกว่าผมเองก่อนหน้าจะมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย background ผมก็คือจะทำในส่วนของ front ตลอดเลยนะครับก็ดูในด้านการขายตลอดเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกกับตัวเองอยู่เสมอว่าเฮ้ยเราชอบคุยกับคนนะ เราชอบติดต่อคนชอบคุยกับคนชอบทำยังไงให้คนอยู่ใกล้เราแล้วเขามีความสุขเขามีแต่รอยยิ้ม
อืม
เรานี่ไม่ชอบเลยพวกงานเอกสาร งานระบบอะไรที่อย่างเรายังไม่ชอบเลย แต่เรารู้สึกว่าเวลาเราได้อยู่ใกล้คนแล้วเนี่ยมันเป็นความสุขของเรานะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ มันเป็นจุดแข็งของเรา มันเป็นสิ่งที่เราทำมาตลอดชีวิต แล้วก็เราก็ใช้จุดนี้เวลาที่เราอยู่กับลูกค้า เราก็ใช้ความถนัดของเรานี่แหละ เขาเรียกว่ากระชับสัมพันธ์แล้วกัน เรียกว่ากระชับสัมพันธ์นะครับ หน้าที่ผมคือผมทำยังไงให้ผมกับลูกค้าเนี่ยกระชับสัมพันธ์กัน แล้วก็ผมนั่งอยู่ในหัวใจเขาให้ได้ นั่นคือเป็นจุดขายของการที่เราเป็น deal maker ที่ดี
อืมโหสุดฟังแล้วสุดยอดมากคืออันนึงที่คุณจักรพูดนะคือทำอย่างไรให้ไปนั่งอยู่ในใจลูกค้าผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะชอบเรื่องนี้หมดนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่เวลาเจอหน้าลูกค้าแล้วเอ๊ะจะทำยังไงให้เขาชอบ
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมมีปัญหาคือว่าผมไม่มีเครื่องมือ Wealth Dynamics แล้วผมก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรไปเดาได้ว่าคนไหนจะเป็นแบบไหนใช่ไหมก็ผมเนี่ยพอได้เครื่องมือนี้ผมก็ทุกครั้งที่ไปเจอลูกค้า
อืม ครับ
present ลูกค้าผมก็จะพยายามเดาลูกค้าก่อนเดาทางเสร็จแล้วก็พยายามขายของตามสิ่งที่เขาเนี่ยอยากได้ยิน
ครับ
ไม่รู้ว่าคุณจักรเป็นหรือเปล่า
โหอันนี้ต้องขอแบบเขาเรียกว่าขอ confirm ว่ามัน100%เลย เพราะว่า ทุกวันนี้คือหน้าที่เราเวลาเราทำงานที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับคนเนี่ยหนึ่งคือก่อนจะคุยกับเขาต้องวิเคราะห์เขาก่อน
อืม
นะครับ แล้วการที่ไปเรียน Wealth Dynamics มาเนี่ย ผมต้องบอกว่ามันเป็นถ้าเป็นเขาเรียกคัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์เทวดา มันล้ำค่ามาก คือการที่เราเอาแนวคิดวิเคราะห์คนเนี่ย แล้วมันวิเคราะห์ได้ถูกต้องเนี่ย มันก็ทำให้เราทำธุรกิจได้เข้าเป้าขึ้นทำงานได้เข้าเป้าขึ้น
อืม
การบริหารทีมงานนะครับทีมงานของบริษัทเอง เราก็รู้เอง เราก็รู้ได้ทันทีว่าคนคนนี้ เขามีความถนัดแบบไหนเขาเหมาะอะไร
เหมาะกับอะไร
เพราะฉะนั้นการที่เราจะจิบจับหรือว่า assign งานให้เขาเนี่ย มันก็ตรงประเด็นชัดเจนมากขึ้น ผมมองว่าภาพสุดท้ายเลยคือ มันได้ผลลัพธ์จริง ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่าเราต้องการ
อืมแล้วตอนนี้มีเอาไปใช้กับในทีมงานหรือเอาไปใช้กับลูกค้าเนี่ย มีสร้างผลลัพธ์อะไรบ้างครับที่ได้ตั้งแต่เรียนรู้เรื่อง Wealth Dynamics
โอ้ต้องบอกว่ามันเป็นผมเรียกว่า big change ในชีวิตเลยนะ คือพอไปเรียนกลับมาแล้วเนี่ย ก่อนอื่นผมกลับมาปรับโครงสร้างขององค์กรก่อน <coughs> มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือน เราเขาเรียกว่าจัดบ้านนะจัดบ้านใหม่ <coughs> เรารู้เลยว่าเราควรจะเอาอะไรวางตรงไหนนะครับแล้วพอที่ทางมันถูกต้องเนี่ย
อืม
flow การทำงานมัน smooth นะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ที่เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริงๆ คือในส่วนของการขายนะครับ
อืม
ผมเองเนี่ย เรียนกลับมาเนี่ยเอาแค่ปีนี้นะครับ ต้นปี 1 เดือนแรกเนี่ย ผมมียอดขายเท่ากับปีที่แล้วทั้ง ครึ่งปีนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ายอดขาย1เดือนผมเท่ากับ
อืม
50% ของปีที่แล้ว
ของปีที่แล้วโหสุดยอดมากเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกับในหลายๆตอนนะครับที่ผมบอกว่า
ครับ
ความสำคัญที่สุดนะของผู้ประกอบการเมื่อได้เรียนรู้แล้วว่าตัวเองเป็นโปรไฟล์อะไรเนี่ยต้องอย่าลืมที่จะสื่อสารกับทีมงานสื่อสารกับหุ้นส่วนนะครับแล้วก็นำไปใช้จริงๆเพราะว่าผมก็อย่างคุณจักรนะก็เป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งที่นำไปใช้นะแล้วก็ได้ผลลัพธ์ตัวผมเองก็เป็นคนที่นำไปใช้แล้วก็ได้ผลลัพธ์แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างนี้คือของคุณจักรเนี่ยมีหลักการในการทำธุรกิจทำอย่างไรเพื่อที่จะเขาเรียกว่าพาธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมั้งครับ
โอเคครับจริงๆหลักการของเรานะครับเราก็ผมในฐานะที่ผมเองเนี่ยเป็นผู้ประกอบการนะครับวันนี้ผมแคร์คนแค่2คนคนแรกคือลูกค้านะครับอีกคนหนึ่งก็คือพนักงานนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าผมทำให้ลูกค้าผมมีความพึงพอใจ พนักงานผมมีความสุขในการทำงานผมว่าแค่นี้ธุรกิจเรามันไปได้ดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่า จะทำยังไงให้เราไปนั่งอยู่ในใจลูกค้านั่นคือวิธีการว่า นั่นแหละคือเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยเข้าถึงเขาได้เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักตัวตนเขารู้จักว่าเขาเป็นยังไงเขาชอบอะไรเขาอยากจะได้ข้อมูลอะไรและจริงๆแล้วธุรกิจเดี๋ยวนี้ผมว่ามันไม่ใช่การขายนะครับหัวใจคือถ้าเรารู้ใจเขารู้จักเขามากพอเนี่ยเขาจะมาขอซื้อของจากคุณเอง
อืม ฟังคุณจักรพูดนะครับสมแล้วที่เป็น deal maker ฟังแล้วผมก็เขิมๆนะต่อให้เป็นผู้ชายด้วยกันนะครับก็ตัวผมเองก็ยินดีมากๆนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ มีอยู่เรื่องนึงนะครับก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือเป็นเรื่องของการที่เราสร้าง identity เนาะเพราะ
ครับ
<coughs> ใน Wealth Spectrum เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการสร้าง identity มากๆนะครับถ้าใครยังไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือแผน9ขั้นปั้นคุณเป็นเศรษฐีนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Millionaire Master Plan เป็นหนังสือ bestseller นะครับผมแปลเองก็เราจะพูดกันอยู่เสมอในชุมชนนะครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะขึ้นเลเวลของสเปกตรัมนะครับจากระดับที่3ขึ้นไประดับที่4การที่จะขึ้นจากระดับที่3ขึ้นไประดับที่4ได้อันที่1ที่สำคัญเลยคือเรื่องของ identity
ครับ
เนาะเพราะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่ได้เรียนรู้ตัวเองแล้วคุณจักรมีการเอาไป apply identity ของตัวเองกับ identity ของบริษัทเป็นอย่างไรมั้งครับแล้วก็พอ identity มันชัดแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุณจักรก็พูดว่าลูกค้าวิ่งมาเอง
ใช่
นะประสบการณ์มันเป็นยังไงมั้งครับ
ก็ต้องบอกว่าพอ เรารู้ว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีความถนัดแบบไหนนะครับธุรกิจเราเนี่ยวันนี้อยู่ในผมเรียกว่า stage ไหนนะครับมันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าวันนี้คือผมเรียกว่ามันเหมือน roadmap เนาะมันมี roadmap ในการเดินว่า step ต่อไปที่เราจะต้อง improve เนี่ยเราต้อง improve area อะไรบ้างเรื่องอะไรที่ต้องปรับปรุงแล้วก็เพราะมันจะทำให้เราเข้าใจเลยว่าวันนี้เรามีจุดที่เป็นจุดดีจุดไหนจุดด้อยจุดไหน
อืม
หน้าที่เราสิ่งที่ดีอยู่แล้วผมก็คีปมันไว้นะครับอะไรที่ยังเป็นจุดที่อ่อนแอเนี่ยผมก็ปรับ area นั้นให้มันดีขึ้นนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า อีกหัวใจหนึ่งก็คือการที่ต้องเริ่มโปรโมตตัวเองนะครับเริ่มทำยังไงให้เรามีในแง่ของการที่
อืม
คนภายนอกมองเข้ามาแล้วเห็นเรารู้จักเรามากขึ้น
อืม
branding เริ่มสร้าง branding
อืม
นะครับแล้วก็ เริ่มมี system ต่างๆ ในการบริหารนะครับ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆ ในองค์กรเนี่ยทำงานกันแบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นวิ่งผลัดก็เหมือนวิ่งผลัด4คูณ100แล้วส่งไม้ได้ไม่พลาดและได้รวดเร็วครับ
โหดีมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นโปรไฟล์นะครับ หรือ U Energy อื่นนะ ที่ไม่ใช่พลังงานที่เป็น Dynamo หรือเป็น Blaze นะครับ อาจจะมีคำถามนะครับ โอ้ยทำไมฉันต้อง branding ทำไมฉันต้องมีตัวตนนะ
ครับ
ไอ้คำว่า branding เนี่ยหลายๆคนก็ฟังแล้วรู้สึกขยาดว่าเอ้ยฉัน ถ้าเป็นไม่ได้ฉันไม่ค่อยอยากเจอคน หรือว่าธุรกิจเราก็อยู่แบบ low profile high profit ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้ทำงานกับเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านหลายๆคนนะครับ ที่บอกได้เลยว่าก็ชอบ low profile high profit เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ชอบจะทำ branding แต่เชื่อไหมครับว่าทุกๆท่านเนี่ยต่อให้จะเป็น low profile แค่ไหนเนี่ยแต่เขาจะมีจุดยืนที่อยู่ในใจของเขาเสมอนะครับ โดยการที่บอกว่าถ้าวันนี้ผมรู้จักกัน ผมจะรู้จักคุณจักรในแง่ของการที่ทำธุรกิจใช่ไหมครับ เป็น deal maker แล้วก็สามารถที่จะทำbusiness intelligence เพราะนั้นคุณจักรก็ทำเรื่องนี้เนี่ยนานมาระยะเวลา 10-15 ปีนะครับ มันก็จะทำให้ผมบอกว่าถ้าต่อไปผมจะไปหา คนที่เก่งเรื่องทางด้าน business intelligence นะครับผมก็ต้องไปหาคุณจักรเพราะนั้นแล้วเนี่ยเรื่อง
ครับ
identity เป็นเรื่องสำคัญ สิ่งหนึ่งที่ผมจะเสริมให้ก็คือว่าการที่เราจะมี identity ได้นั้นเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องมี persistent นะครับหรือเรายืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับสำคัญเลยคำทำอย่างต่อเนื่อง หลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมเห็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับหรือว่าน้อง ๆ รุ่นใหม่ที่เพิ่งทำงานเนี่ยคือทำอะไรไปสัก 6 เดือนปีหนึ่ง
อืม
นะหรือว่าปี 2 ปีก็ล้มเลิกปี 2 ปี พอมันไม่ work ไม่เห็นเงิน ก็เปลี่ยนไปทำธุรกิจอื่นที่อยากจะได้เงิน เพราะนั้นวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณจะ branding สิ่งหนึ่งที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับทุกโปรไฟล์คือ สามารถยืนหยัดแล้วก็ทำในสิ่งที่ชอบเป็นระยะเวลาอย่างน้อยนะ10,000 ชั่วโมง10,000 ชั่วโมงก็ประมาณ 5 ปีนะครับตัวผมเองก็
ครับ
confirm นะแล้วก็คุณจักรก็เป็นคนหนึ่งที่ confirm เหมือนกันเพราะทำมาตั้งประสบการณ์ 15 ปีนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อุตส่าห์เสียสละเวลานะหาตัวจับยากนะธุรกิจเขาใหญ่โตมากๆนะครับ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดี
ก็วันนี้เทปนี้นะครับสำหรับ Entrepreneur Inspiration TV ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ตัวผมพอณัฐสิทธิ์วาจาสิทธิสินนะครับ แล้วก็วันนี้แขกรับเชิญของผมก็ครับก็คือคุณจักรจักรพงศ์ล้อศิรินันท์นะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับแรงบันดาลใจนะผ่านผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็เทปหน้าผมบอกได้เลยว่า สนุกแน่นอนนะ ก็ขอขอบคุณมากครับ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ